สวัสดีครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสินเล่าข่าวกันอีกครั้งนะครับวันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบหก เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เรามีข่าวของทีมต่างๆหลายข่าวมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับฟังกันอีกเช่นเคยแต่ก่อนอื่นเรามาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้กันก่อนดีกว่าเรามาเริ่มกันที่ผลฟุตบอลคาราบาวคัพรอบที่สามกันทีม liverpool ชนะทีมเวสต์แฮมห้าประตูต่อหนึ่งทีมอาร์เซนอลชนะทีมโบลตันห้าประตูต่อหนึ่งเช่นกันข้ามไปดูผลบอลยูโรปาลีกรอบแรกนัดแรกเฉพาะคู่ที่น่าสนใจกันทีมโบโดกลิมชนะทีมปอร์โต้สามประตูต่อสองทีมอาแซกอักมาชนะทีมเอฟบอกสามประตูต่อสองทีมลาซิโอบุกไปชนะทีมดินาโมเคียฟสามประตูต่อศูนย์ทีมนิสเสมอทีมราอันโซซิดักหนึ่งประตูต่อหนึ่งทีมกาลาตาซารายชนะทีม พี เอ โอ เค สามประตูต่อหนึ่งและทีม manchesterunited เปิดบ้านเสมอกับทีมทเวนเต้หนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนผลบอลคู่อื่นๆรายการอื่นๆเพื่อนๆสามารถดูได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับเมื่อเพื่อนๆดูผลบอลจบแล้วผมก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า เราไปเริ่มกันที่ข่าวการแขวนสตั๊ดของราฟาเอลวารานกันก่อนเมื่อวานนี้ราฟาเอลวารานนักเตะกองหลังชาวฝรั่งเศสได้ออกแถลงการประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการแล้วด้วยอายุ สามสิบเอ็ด ปีส่วนหนึ่งของคำแถลงการของวารานได้บอกเอาไว้ว่าผมล้มแล้วลุกอีกเป็นพันครั้งและครั้งนี้เป็นช่วงเวลาที่จะหยุดพักและแขวนสตั๊ดด้วยเกมสุดท้ายในการคว้าถ้วยรางวัลที่เวมบลีย์ หลังจากนั้นทีมเรอัลมาดริดทีมที่วารานเคยค้าแข้งนานถึงสิบปีได้มีการออกแถลงการประกาศว่า วารานจะอยู่ในใจของแฟนบอลเรอัลมาดริดตลอดไปในฐานะหนึ่งในกองกลางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเรอัลมาดริดพวกเราทุกคนขอให้เขาโชคดีหลังจากที่วารานประกาศแขวนสตั๊ดแล้วเขายังคงทำงานในวงการฟุตบอลโดยจะทำงานให้กับทีมโคโมทีมในลีกกันโชเซเรียอาต่อไป ข่าวต่อไปเป็นข่าวการจับฉลากประกบคู่ฟุตบอลคาราบาวคัพรอบที่สี่หลังจากที่เมื่อวานนี้ฟุตบอลคาราบาวคัพรอบที่สาม สองคู่สุดท้ายลงเล่นกันจบแล้วก็ได้มีพิธีจับสลากประกบคู่ในรอบที่สี่ทันทีซึ่งผลประกบคู่มีดังนี้ทีมเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านเจอกับทีมเชฟฟิลด์เวนเดย์ทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษทีมเซาแฮมป์ตันเจอกับทีมสโต๊กทีมท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับทีมเรือใบสีฟ้าทีม เอ เอฟ ซี วิมเบิลดันหรือทีมนิวคาสเซิลเจอกับทีม chelsea ทีม manchesterunited เจอกับทีมเลสเตอร์ทีมไบรตันเจอกับทีม liverpool ทีมเปรสตันเจอกับทีมอาร์เซนอลและทีมแอสตันวิลล่าเจอกับทีมคริสตัลพาเลส ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมนิวคาสเซิลฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าตอนนี้ทีมนิวคาสเซิลได้มีการเจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับแอนโทนีกอร์ดอนนักเตะตำแหน่งปีกทีมชาติอังกฤษอายุ ยี่สิบสาม ปีของทีมนิวคาสเซิลพวกเขาได้เริ่มมีการพูดคุยกันตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วแต่จนถึงตอนนี้การเจรจาก็ยังไม่ถึงขั้นตอนสุดท้าย ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม liverpool มีแฟนบอลไปถามฟาบริซิโอโรมาโนถึงอนาคตของโจโกเมสนักเตะกองหลังของทีมหงแดงฟาบริซิโอโรมาโนจึงได้ตอบผ่านสื่อคอออฟไซด์ว่าในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้จะเป็นเดือนสำคัญของโจโกเมสนักเตะกองหลังของทีมหงแดง เนื่องจากว่าพอถึงตอนนั้นอาร์เน่ชล็อตโค้ชทีมหงแดงน่าจะรู้แล้วว่านักเตะยังอยู่ในแผนการทำทีมหรือไม่ฟาบริซิโอโรมาโนยังบอกเป็นในๆว่าเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทีมแอสตันวิลล่าไม่ได้เสริมทัพนักเตะกองหลังเนื่องจากพวกเขามีปัญหาเรื่องกฎการเงินนอกจากนี้ยังมีทีมนิวคาสเซิลอีกหนึ่งทีมที่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาพวกเขาพลาดที่จะได้คว้าตัวมาร์คเกฮีกองหลังทีมคริสตัลพาเลส ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม manchesterunited เมื่อไม่นานมานี้มีข่าวลือที่ว่าสโมสร manchesterunited มีความสนใจในตัวของนิโคโลบาเรล่านักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีของทีมอินเตอร์เพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมปีศาจแดงในราคาค่าตัวถึง เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรจึงมีคนไปถามฟาบริซิโอโรมาโนว่าข่าวนี้เป็นเรื่องจริงมากน้อยแค่ไหนฟาบริซิโอโรมาโนจึงได้ตอบปฏิเสธผ่านสื่อคอออฟไซด์ว่าผมไม่รู้ว่าข่าวนี้มาจากไหนเขาเพิ่งต่อสัญญากับอินเตอร์เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาและเขาก็เป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมอินเตอร์ด้วยข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมบาร์เซโลนาฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสรบาร์เซโลนาสามารถบรรลุข้อตกลงเพื่อขอคว้าตัววอยเชส เชสนี่นักเตะผู้รักษาประตูชาวโปแลนด์อายุ สามสิบสี่ ปีในรูปแบบฟรีเอเย่นต์ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนักเตะได้ตกลงเซ็นสัญญาอยู่กับทีมบาร์ซ่าเป็นเวลานานหนึ่งปีด้วยกันนักเตะจะเดินทางเข้าไปรับการตรวจร่างกายในสุดสัปดาห์นี้ทั้งนี้นักเตะเคยได้ประกาศแขวนสตั๊ดมาแล้วหลังจากที่หมดสัญญากับทีมยูเวนตุสเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมชุดขาวฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสรเรอัลมาดริดสามารถบรรลุข้อตกลงเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับแฟร์ลองแมนดี้นักเตะแบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสอายุ ยี่สิบเก้า ปีของทีมชุดขาวเพื่อให้นักเตะอยู่กับทีมเรอัลมาดริดต่อไปอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วสัญญาฉบับใหม่นี้จะทำให้นักเตะอยู่กับทีมชุดขาวจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด อีกหนึ่งข่าวของทีมชุดขาวเมื่อวานนี้ทางช่องของเราได้รายงานว่าคีลิยัน เอ็มบัปเป้นักเตะกองหน้าของทีมเรอัลมาดริดรู้สึกปวดตรงบริเวณต้นขาซ้ายในระหว่างเกมที่ทีมเรอัลมาดริดเปิดบ้านชนะทีมอาลาเบสสามประตูต่อสองซึ่งเอ็มบัปเป้มีอาการปวดต้นขาซ้ายในนาทีที่ แปดสิบ จนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกมาล่าสุดฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าหลังจากที่มีการตรวจเช็คอาการบาดเจ็บอย่างละเอียดแล้วพบว่าคีลิยัน เอ็มบัปเป้ได้รับอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาซ้ายต้องพักรักษาตัวนานถึงสามสัปดาห์เลยทีเดียว คราวนี้เรามาวิเคราะห์เกมคืนนี้กัน มาเริ่มกันที่ทีมไก่เดือยทองเปิดบ้านเจอกับทีมคาราบักกันก่อนผมเชื่อว่าทีมสเปอร์น่าจะส่งสำรองมากสักหน่อยเพื่อเก็บตัวไว้เล่นกับทีมปีศาจแดงสุดสัปดาห์นี้และน่าจะมีการกำชับลูกทีมว่าให้หลีกเลี่ยงการเข้าปะทะในจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ เกมนี้ผมมองว่าสเปอร์จะชนะไม่ขาดสองประตูต่อหนึ่งเฟเนบาเช่เจอกับยูเนียนแซงจิโลสทีมของมูรินโญ่เหนือกว่ามากน่าจะชนะสามประตูต่อศูนย์โรม่าเจอกับเอตเลติกคู่นี้สูสีกันประสบการณ์เกมยุโรปก็พอๆกันด้วยน่าจะเสมอกันไป อาแจ็คเจอกับเบซิกตัส ช่วงหลังอาแจ็คอ่อนลงไปเยอะ จึงดูว่าน่าจะสูสีกัน น่าจะเสมอกันไป เป็นยังไงบ้างครับ กับข่าวที่เรานำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ